สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซียครับ sumitomo sh ร้อยสามสิบ ขีดหกหรือว่ารุ่นหก ทีมงานปอเพิ่มทรัพย์ครับหรือว่าเสียติ โซนอำเภอบ้านกรวดนะครับจัดให้ หรือว่าโซนบุรีรัมย์ ขุดบ่อขนาดหนึ่งไร่ วิ่งไปกลับสามร้อยเมตรครับ เอ ค่าเบรกน่าจะ ประมาณเจ็ดสิบบาทหรือเปล่า หกสิบเจ็ดสิบนี่นะครับสำหรับรถดำ รถขุดก็ยืนพื้นนะครับ ยืนพื้นที่ อ่า เก้าสิบหรือว่าหนึ่งร้อยหรือว่าแปดสิบอ่ะ ฟุโซไฟเตอร์ครับ อืม โอ้วิ่งแต่เช้านี่ นาทีนะครับนาทีละเที่ยวนาทีละเที่ยวเลย นะตีไปสองนาทีสองนาทีร้อยสองนาทีร้อยครับ รถตัก อ่ะ sumitomo sh ร้อยสามสิบรุ่นหก ดูแลโดยลีดเวย์ครับ หรือว่าถ้าสนใจสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ สิบสามตันครึ่งครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า <laughs> เครื่องยนต์นั้นสี่สูบครับ สี่สูบเทอร์โบเขามันเร็ว อินเตอร์คูลเลอร์ เทอร์โบชาร์จระบายความร้อนด้วยน้ำ สี่ เจ เจ ปั๊ม เค เจ็ด วี ตัวเดิน คายาบ้า สิบสามตันครึ่ง ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรสำหรับปุ้งกีเขาช่วงล่างรองรับการกระดกด้วยไบเทคนั้นเจ็ดสิบเซนครับ โซ่สี่สิบสามข้อ roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งตัว <laughs> ถ้าเป็นโกเบโก้ก็ carrier สองครับ นะครับเพราะว่าเป็น แอล ซี ถ้าร้อยสี่เออ นี่ก็รถเก่านอกนะพี่น้อง สร้างโดย คนไทย โอ้ดินสวยครับดินสวย สามพันชั่วโมงยังยังเปรี้ยอยู่ อืม โอ้ฝุ่นเยอะเหมือนกัน ดูผลงานอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดบ่ออยู่ประมาณหนึ่งไร่ มีน้ำออกนิดๆครับ โอ้ลึกจากสองเมตรครึ่งได้อยู่ครับเนี่ย เท่าแก่ขับเองครับ ล้างบ้างไม่ล้างบ้างรถ นี่ขนาดเท่าแก่ขับนะ <laughs> เสียติขับเองครับ โอ้ รถวนเราเนี่ย โอ้เสียงนิ่มครับเสียงนิ่ม เค เจ็ด บี ไม่ ไม่มีดังครับมีแต่เครื่องนิดหน่อย หลอดไฟนั้นห้าดวงครับ ห้าหรือหกลองแต่นับก่อนหนึ่ง สองสามสี่ โอ้หกนะหลอดไฟหกครับหลอดไฟเยอะนะ หกดวงด้วยกัน สามล้านมีทอนนะพี่น้อง โอ้ นิ่มๆครับนะ เชื้อเพลิงนี่สองพันอยู่หมัดเหมือนกันครับ ทั้งวัน เออ ร้อยแปดห้าพี่น้อง พี่ใหญ่จัดให้ แอร์ธรรมชาติครับ ประกอบอินโดนีเซีย นะครับดูแลโดยลีดเวย์ สำหรับในเมืองไทย อ่ะ จ้วงเอาแล้วช่วงนี้จ้วงเอา รถนี่ปีกว่าแล้ว สามพันชั่วโมงครับ โอ้ถ้าอาบน้ำก็แจ๋วเลยสีกล้วยหอมนะครับ อีสุเดกาตั้งรับ โอ้ เร็วดีครับ ก็หากินหกล้อนี้ต้องรถ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะพี่น้องร้อยสี่สิบ เดี๋ยวถ้าสองร้อยนี่ไม่แนะนำครับนะ งานลักษณะอย่างนี้นะ อ่าร้อยสามร้อยสี่จะได้เงินครับหรือว่าร้อยร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ได้เงินกว่าสองร้อยอีกนะ อ่า เล่าสู่กันฟังเพราะว่าอะไร เพราะว่าเชื้อเพลิงครับเชื้อเพลิงนี่สองพันนะสองพันห้าอยู่มา แต่ว่า ถ้าสองร้อยนี่เชื้อเพลิงสี่พัน ห้าพันนะผ่านค่าย โอ้ เอา แซะก่อนแซะก่อน เอาไม้ครับนะ โอ้สามพันชั่วโมงยังจิกอยู่ ยังยัง บุ้งกียังเปรี้ยอยู่ครับ เอาอุ้มไม้ไป อุ้มไปแซะก่อนครับ หรือยังไง โอกาสข้างละสองนะสำหรับ ร้อยสามนี่ ถ้าเป็นสองหนึ่งศูนย์ก็ เอฟ หก มาแคนน้องมันมีธรรมดาด้วยนะ ถ้ามาแคนนี่ก็ตัวท็อปนะครับหรือว่าตัว ตัวแรงครับตัวแรง โอ้ เจอบัฟฟาโลน้องนั่นครับ เอ๊กระทิงเปล่านะ เจอกระทิงครับนี่โอ้ เป็นสิบสิบเลยครับกระทิงบุกเมืองบุรีรัมย์ครับ เอา ดินติดปุงกีครับ เอาออกหน่อย ค่อยๆแซะไป ก็ใช้ไปเหอะรถใหม่ๆนี่สิบปีครับเครื่องยนต์ ช่วงล่างก็เจ็ดแปดพันชั่วโมง ก็อาจจะเปลี่ยนโซ่ครับนะ หรืออาจจะหนึ่งหมื่นขึ้นอยู่กับการเดินเดินเยอะไม่เยอะ ส่วนรายได้ก็โอ้ช่วงนี้นี่ สบายสบายแล้วครับนะ วันละเจ็ดแปดพันสบายสบาย หน้าฝนก็ตัวใครตัวมันพี่น้องว่าซาน <laughs> งั้นต้องเตรียมครับนะ เมื่อคุณได้ตังค์เยอะก็เก็บไว้ส่งงวดตอนหน้าฝนด้วย ว่าอย่าลืมว่าส่งเป็นเช็คนะครับ เอา ช่วงอย่างเดียวครับงานนี้ แกก็เพิ่งเล่นรถนะครับ สำหรับทีมงานปอเพิ่มทรัพย์ เล่นป้ายแดงเลย หรือว่า น้องติเสียติไซส์ สายโทเจ็ดครับนะ รับงานชั่วโมงรับงานก็ รถเล็กจะอาจจะงาน งานเยอะกว่ารถใหญ่ครับนะ รุ่นนี้ก็จะแบกสบายครับขึ้นสิบล้อก็ไม่มีปัญหา สิบสามตันครึ่งครับ ผ่านสบาย สามล้านมีทอนนะครับสำหรับเงินสด สนใจก็สอบถามได้ครับนะ ดูความเร็วของเขา อ่ะ งานปากบ่อพี่น้อง ร้อยเก้าห้า บักแจ็คเสียแจ็คคุยเสียกนะครับไอ้ยะ แจ็คคุยเสียกครับขับคันนี้ โอ้อันนี้ ใครเอ่ย อุโซ่เนี่ยก็ มี เสียหมูเสียแจ็ค <laughs> หรือว่าน้องแจ็คน้องหมู น้องติว่ากันไป sumitomo ครับนะ แกก็เลือก sumitomo นะ ในการ เอามาใช้งานนะครับทำมาหากิน ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปพี่น้อง อ่ะ ผมขอตัวก่อนครับนะ รีวิวให้พี่น้องได้ชมทุกอาชีพมีค่านะครับมีคุณค่า แต่ท่านชอบแบบไหนก็จัดไปคนเราถนัดไม่เหมือนกันนะครับชอบแบบไหนก็จัดไป ขอให้อยู่ในกรอบนะครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ